รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะตัดสินใจยกเลิกคำสั่งการใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินห้ามเผยแพร่ข้อความที่สร้างความหวาดกลัวทั้งในหนังสือสิ่งพิมพ์อินเทอร์เน็ตค่ะที่ให้อำนาจกสทช.สั่งระงับการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ในทันทีซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ไปยื่นต่อปปช.เพื่อให้เอาผิดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีฐานใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญและเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ โดยที่ก่อนหน้านี้ศาลแพ่งได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวห้ามนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามข้อกำหนดดังกล่าวแล้วนะคะ แต่การประกาศยกเลิกคำสั่งดังกล่าวออกมาเนี่ยก็เป็นการสะท้อนท่าทีถอยของนายกรัฐมนตรีเพื่อลดเงื่อนไขทางสังคมค่ะเพราะในเชิงการเมืองแล้วเนี่ย แม้เรื่องจะไปถึงปปช.แล้วนะคะแต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนทางธุรการค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะได้ไปรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะพิจารณาว่ามีมูลหรือไม่จึงจะรับฟ้องนะคะซึ่งกระบวนการต่างๆเนี่ยยังต้องใช้ระยะเวลาอีกนานค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งสัญญาณยกเลิกคำสั่งดังกล่าวก็เพื่อที่จะลดเงื่อนไขและก็กระแสต่อต้านทางสังคมที่มีต่อรัฐบาลค่ะ